เอาละครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เกม Roblox ครับใน map ของ All Star Tower Defense นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผมระบบใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาใน All Star Tower Defense นะครับก็คือ Portal นั่นเองนะครับ ถ้ามีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขออภัยครับพอดีแมวมันเล่นอยู่ในห้องนะมันร้อนก็เลยเปิดแอร์ให้มันนะครับโอเค เรามาเริ่มที่ตัวของ Portal แล้วกันนะครับ ตัว Portal เนี่ยได้ยังไงนะครับทุกคนตัวหน้าตา Portal เนี่ยมันจะอยู่ในตัวของ Storage นะครับนี่มันจะอยู่ในนี้เลยนะครับผมตัว Portal ก็คืออันนี้เลยนะฮะที่ผมมีเนี่ยคือ Destroy World นะครับผมหรือว่าโลกที่ถูกทำลายไปแล้วนะครับใน Dragon Ball ภาค Super Saga ของ Goku Black นะครับหรือว่าทาง Future นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับได้ยังไงนะครับตัว Portal นี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าวิธีการที่จะได้ Portal อันนี้นะครับคือการเล่น Infinite นะครับทุกคนครับไม่ว่าจะโหมดอะไรก็ตามนะครับจะเป็น normal หรือว่า Extreme นะครับหลังจากที่เราลงไปแล้วนะครับผมมันก็ต้องใช้เวลาประมาณ 30 wave ขึ้นไปนะครับก็คือทุกๆ 10 wave เนี่ยเราจะมีโอกาส drop นะครับผมปล่อย AFK ทำ Star Pass ไปนะครับตอนนี้นะครับผมก็เพิ่งจะได้มานะครับผม AFK ไปประมาณ3ชั่วโมงนะครับได้มา 1 ประตูนะครับหลังจากที่เราได้ 1 ประตูแล้วมันจะขึ้นเป็น tier นะครับซึ่งที่ผมมีคือ tier 1นะครับทุกคนครับ tier 1นะคราวนี้นะครับตัวประตูเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับหลังจากที่เรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดมาเลยนะครับตัวประตูนี้นะครับสามารถเล่นได้สูงสุด 6 คนนะครับแล้วก็ตัวของ Material ในการฟาร์ม EVO อะไรต่างๆเนี่ยของตัวละครในประตูนะครับมันจะต้อง tier 4นะครับผมจะมีโอกาส drop ตัวของ EVO Material นะครับผมแล้วก็ตัวประตูเนี่ยจะสุ่มตัวของ Enchant นะครับผมแล้วก็ตัว Category นะครับในการ boost ต่างๆ ซึ่งตัวประตูเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3 โหมดนะครับทุกคนก็จะมี Air Only นะครับผมซึ่งไอตัว Air เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวละคร ศัตรูเนี่ยจะเป็นแอร์อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัวของ Blitz เนี่ยก็จะเป็นความเร็วของศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะส่วน High Cost นะครับจะทำให้เราได้เงินน้อยลงนะครับทุกคนประมาณนี้ โดยตัวโหมดของ Category Enchant เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ normal นะครับจะเป็น Enchant ธาตุมืด หรือว่าจะเป็นตัว Category อะไรต่างๆในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น Mortal Girl อะไรต่างๆนะครับมันก็จะสุ่มๆ random กันไปนะครับทุกคนนะครับจะการันตีได้ประตูหลังจากที่เราผ่านประตูแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าผมเนี่ยทำการเปิดประตูไปแล้วมีทั้งหมด 6 คนเนี่ยเล่นไปมันก็จะได้ประตูทุกคนนะครับผมการันตีว่าได้ประตูนะครับรวมถึงเราแล้วก็ผู้เล่นด้วยที่ร่วมประตูของเรานะครับแล้วก็ ตัวละครนะครับที่เป็นตัวละคร ต่างๆในประตูเนี่ยเรียกว่าตัวละครลับแล้วกันนะครับก็จะมีโอกาสได้ตามความสูงของ tier นะครับซึ่ง tier เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ tier ที่ 1 ถึง tier ที่ 4 นะครับทุกคน แล้วก็ตัวทุกประตูเนี่ยมันจะมีโอกาสเป็น golden นะครับ ตัว golden เนี่ยจะได้เป็นตัวละครคล้ายๆกับตัว shiny นะครับทุกคนก็คือจะเป็นอย่างเช่นในอัปเดตเนี้ยมันก็จะมีทางร่างซูเปอร์ไซย่าที่เป็นร่างเอาจริงนะครับผมแบบตาสีขาวกับตัวของ ทางร่างก็คือเหมือนเป็นผมสีชมพู ซึ่งสีชมพูเนี่ยจะได้จาก Golden Portal นะครับผมแล้วก็ตัวของ ทางปกติเนี่ยจะได้ของ Normal Portal นะครับซึ่งตัวออฟใหม่นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นออฟที่ดีมากๆเลยเนี่ยก็จะมีโอกาส drop จากประตูเหมือนกันนะครับจะเรียกว่าออฟของ Goku Black Fusion ก็แล้วกันนะครับซึ่งเป็น 6 ดาวออฟนะอันนี้ก็เป็นออฟที่แรงมากๆนะครับผมไม่ได้ตัดภาพอะไรใส่เข้าไปนะต้องขออภัยด้วยคราวนี้ตอนนี้ผมอยู่โลกที่ 1 เดี๋ยวผมจะเอาน้องๆเนี่ยมาเล่นดูนะครับว่า ผมนั้นจะรอดไม่รอดเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดประตูก่อน อ่ะ นี่ประตูผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับตัว modify มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ tier 1นะครับผมเป็นธาตุไฟกับมืดนะครับใช่ไหมธาตุไฟกับมืด แล้วก็ category ก็จะมีนี่เลยมันเลื่อนได้ไหมเหมือนผมจะเลื่อนไม่ได้ผมต้องกดอันนี้ได้ปะ โอเคมันจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ โอเคถ้าเกิดเราจะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องกดจอยปะ อ๋อเนี่ยเดินเข้าไปแล้วเราจะ exit ยังนะครับยัง โอเคสมมติถ้าผมจะเอาออกอะ ได้ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะเรียกน้องๆมาแล้วกันอ๋อนี่มันจะมี เหมือนเป็นวงกลมอยู่ข้างหลังนี่เห็นปะ <laughs> แม่งโคตรแปลกๆเลยก็คือเราเดินเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้คือประตูจะเปิดขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่ไปจนกว่าตัว host จะเข้าไปนะครับทุกคนหลังจากที่ host เดินเข้าไปเนี่ย10วินะครับ10วินะมันก็จะถูก teleport เลยนะครับก็ต้องให้ทุกคนนั้นเข้าไปก่อน อะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้คือ Portal แล้ว Portal จะ disappear เลยเหรอโอ้แย่มากเลยนะถ้า Portal มันหายไปเลยอ่ะ รู้สึกเหมือนระบบจะไม่ค่อยเหมือนกับอนิเมะไอ้นี่สักเท่าไหร่ Adventure เท่าไหร่นะโอเคประตูมันหายไปเลยนะครับ อ่ะอันนี้ผมออกเข้าใหม่นะครับประตูก็ยังคงไม่มีนะ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าถ้าเราจะเปิดประตูเนี่ยนะครับเราจะต้องมาที่ไอ้ตรงนี้นะที่ตรงนี้เท่านั้นในการเปิดประตูนะครับผมว่าที่อื่นมันเปิดไม่ได้นะครับ โอเคเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็มืดใช่ไหม โอ้โหสายฟ้าแล้วมืดเหรอ อันนี้ครับทุกคนเราเข้ามาแล้วนะอันนี้คือครั้งแรกของผมเหมือนกันสำหรับประตูของเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะผ่านไม่ผ่านนะครับคืออย่างที่บอกไปนะครับว่ายิ่ง tier สูงๆนะครับจะมีโอกาสได้ตัวละครนะครับแล้วก็ตัวทุก portal นะครับมีโอกาสเป็น portal สีทองด้วยนะครับหรือว่าประตูทองนะครับ golden portal นั่นเองก็ตัว golden เนี่ยก็จะได้ตัวเอาเรียกง่ายๆก็คือตัว shiny นั่นเองนะครับอันนี้คือ map ของ ที่ผมบอกนะครับทุกคน โอเคอันนี้ผมไม่ใช่ host ใช่ไหมโอเคผมไม่ใช่ host โอเค ต้องกดที่ช่องเก็บของอะครับอ๋อโอเคเพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้กด โอเคผมวางตัวนี้เลย นี่ อันนี้เป็น bridge นะครับตัว bridge ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรแบบว่ามันจะศัตรูมันจะวิ่งเร็ว ศัตรูมันจะวิ่งเร็วมากๆมีทั้งหมด19 wave นะครับทุกคน19 wave ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาเงินก่อนเลยตอนนี้ผมว่ามันก็น่าจะง่ายละมั้งแต่ว่ายิ่ง tier สูงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งยากนะครับอันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็น tier 1แค่นั้นเอง นี่อย่างน้องคนนี้มีแล้วนะมีทางล่าง อันนี้แล้ว6ดาวแล้ว นี่ อีโวเรียบร้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้เหมือนมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเพราะว่ามีน้องๆแบกดูจากทรง อันนี้ตัวแอร์ อันนี้เป็นโหมดของ ไอ้นี่นะทุกคนมันเขาเรียกอะไรแบบว่า มันจะเป็นไม่ใช่ Air Only นะมันจะเป็นบิตก็คือจะมีตัววิ่งเร็วถ้าเป็น Air Only เนี่ยก็จะมีแค่ตัว Air นะโอเคเพราะว่ามันก็ง่ายอยู่แหละทีแรกๆลองดูกันว่า จะเป็นไงตอนนี้ wave 7มีโอกาสได้ตัวกับประตูทองไว้ลงทำ EVO นะเนี่ยครับมีคนอธิบายแล้วนี่นะฮะประตูทองเนี่ยผมก็อยากได้เหมือนกันแต่ผมไม่รู้จะ drop เมื่อไหร่แต่หลักๆเลยนะครับที่ผมจะทำการเล่นไอเนี้ยเรื่อยๆเนี่ยผมอยากได้ตัวออฟของซามัสเพราะออฟซามัสเนี่ยอยากเอาไปรีวิวมากๆครับเป็นออฟที่น่าจะ overpower นะ อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับการเล่นตัวของประตูนะครับมันจะมีโอกาส เมื่อกี้ผมเปิดทิ้งไว้ แล้วประตูมันหายไปเลยครับ มัน โอเคเดี๋ยวผมลองถามน้องที่ว่าเผื่อน้องเขาจะ มีวิธีแก้อะไรหรือเปล่า มันมีระยะเวลาแล้วมันปิดก่อนได้ไหมครับโอเคเนี่ยสามารถ โอ้เป็น billion เลยเว้ย อ๋อ โอเคปิดไม่ได้ก็คือถ้าสมมติว่าคุณเปิดแล้วมันก็หายไปเลยอย่างเงี้ยนะเปิดแล้วปิดไม่ได้ต้องเข้าด้วยไม่เข้าจะหายครับโห โอเคสุดยอดไปเลยครับอ่ะอันนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับเราก็จะได้ตัว Portal มา ได้ตัวของ โทเค็นด้วย โอเคกับ V เดิมกับ V เดิม V เดิมเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นได้ว่านะครับผมลง tier 1ใช่ไหมถ้าผมลง tier 1ไปนะครับมันจะมีโอกาสได้โทเค็นประมาณนี้แหละนะครับวัตถุดิบเนี่ยมันจะได้น้อยมากนะครับเมื่อกี้ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันเท่าไหร่นะนี่มันได้อันนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ดิมันอยู่ไหนวะ อีวูนี่ผมได้นี้ผมได้ดาบมาอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เข้าไม่ทันครับ ผมเปิดนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ คราวนี้มาดูกันว่าเป็นอะไร ผมจะเปิด Portal นี้ มันจะเป็น Holy เลยนะครับแล้วก็ Air Only ด้วยนะฮะ โอเค Holy Air Only ถ้ามีตัวของ อย่าง Cooler เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะชิวๆนะ เพราะว่าตัวบินเนี่ยก็สบายๆครับแต่ผมไม่ได้ใส่มาเมื่อกี้ผมกดปุ๊บคือผมเข้ามาเลยนะครับคือหลังจากที่เราเปิด Portal นะครับมีเวลาแค่10วิเท่านั้นนะครับย้ำอีกที10วินะครับในการถ้า host เข้าไปแล้วเนี่ย10วิต้องเข้าไปถ้าไม่เข้าปุ๊บมันจะ port ไปเลยนะครับส่วนประตูเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันก็จะมีเวลาของมันอยู่ถ้าเราไม่รีบเข้าประตูจะหายไปทันทีนะครับซึ่งมันแตกต่างจากตัวของ Anime Adventure พอสมควรนะครับทุกคนแต่ว่าถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็พอถูๆไถๆได้แหละผมคิดว่านะคราวนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ารอบนี้เราจะได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้ tier หนึ่งนะ tier หนึ่ง tier หนึ่งก็จะได้วัตถุดิบอย่างหนึ่งแล้วก็ประตูการันตีเลย1ประตูนะครับแล้วก็ แบบประตูต่อประตูไปเรื่อยๆนะครับได้1ประตูใช้1ประตูได้1ประตูใช้1ประตูแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำการ speed คลิปนะครับโอเคครับตอนนี้ wave 18 แล้วนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับที่ ค่อนข้างเร็วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ผมจับเวลานะครับประมาณ3นาทีต่อ1รอบนะ โดยประมาณนะ3นาทีต่อรอบ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว นี่ครับ รวดเร็วทันใจมาก ปึ๊บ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 ไม่ได้ยากมากนี่คือ tier ที่1เนาะ นี่ด้วยความที่น้องเขากดหยุดเวลาไปนะ ต้องใช้เวลานิดนึง ได้ portal มา tier 1นะครับได้โทเค็นเหมือนเดิมโอเคยังไม่ได้ตัวละครครับทุกคนครับสรุปแล้วก็เนี่ยครับง่ายๆครับตัวระบบ Portal นะครับทุกคนตัว Portal เนี่ยหลังจากที่ผ่านมันก็จะมีโอกาสได้ Portal แล้วก็วนไปเรื่อยครับวิธีเปิด Portal ก็ต้องมาที่โลกที่1แล้วก็มาที่ตรงไอ้ฟุตตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปิดประตูแค่นั้นเองครับรีบเข้าจบทุกอย่างวนๆอยู่แค่นี้ครับทุกคนหลังจากที่ได้ตัวละครแล้วแล้วคุณก็ evo ไปนะครับมันก็จะเป็นตัวละครลับนู่นนั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ฝากทุกคนนะผมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกด sub กันด้วยนะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนนั้นได้ตัวละครที่ทุกคนอยากได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย